สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนวันนี้เอ่อที่ บอกแม่กำนันสตอรี่ไว้นะคะ เมื่อวานเนาะว่าจะ เอ่อแพ็คไม้แบบสูงๆให้ดูกันนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ Black Coral สูงๆแบบนี้นะคะ น้องคนนี้สูงประมาณ อืมเกือบเมตรได้นะคะ เนี่ยนะคะ ถ้าต้นสูงๆแบบเนี้ยมันจะแพ็คยังไงมาดูกันนะ เพราะว่า ตัวนี้ ต้องทำให้ดูต้องทำให้ลูกศิษย์ดูด้วยว่าเวลาแพ็คไม้ทำเป็นไม้สูงๆแล้วต้องเอ่อทำยังไงนะคะ มาดูกันนะ อย่างแรกเลยนะ ป้อมจะ save ใต้กระถางนะคะ ใต้กระถางเนี่ยต้องใส่ ถุงพลาสติก save น้ำไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันหยดออกมานะคะ ก็จะใช้เป็น แบบถุงขุ่นแบบเนี้ยมันจะหนา มันจะหนากว่าแบบถุงใสนะคะป้อมก็จะ เสียบเนี่ย แบบนี้นะคะ เสียบเข้าไปเลย นี่นะ แม่กำนันมาหรือยัง ถ้ายังไม่มาก็ เผื่อไม่ทันดูย้อนหลังได้นะแม่ จะได้แบบว่าแพ็คเป็นนะคะ ถ้าเป็นต้นสูงๆเนาะ น้องกดพัดลมลงนิดนึงลูก นี่นะคะป้อมก็จะ ทำแบบนี้ก่อน ต้นนี้ของพี่สรพลนะคะ คุณสรพล ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ แม่ชวนชื่นสวัสดีค่ะแม่ ระหว่างแพ็คไม้ก็ไลฟ์ให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เราต้องปิดใต้กระถางนี้ก่อน บนหัวป้อมนะคะ <laughs> เห็นไหมข้างบนนี่คือสต็อกลังป้อม อันนี้ลังป้อมก็จะใช้เป็นลังแบบ เอ่อที่ตลาดนะคะ พ่อจะคอยเก็บไว้ให้เวลาพวกร้านค้าเขาเอามา ลงเอ่อลงตัวโซนที่ เคลียร์ เคลียร์ขยะของตลาดอะไรเงี้ยมันก็จะมีพวกกล่องพวกลังพ่อป้อมก็จะคัดคัดเก็บไว้ตัวที่มันสะอาดสะอาดอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าถ้าซื้ออะบอกตรงเลยถ้าซื้ออะ ลังอะแพงมากเลยนะ แม้กระทั่งลังมือสองก็ตามนะคะ ก็แพงมีราคาอยู่ อ่าอันนี้เราปิดถุงอ่ะ
มะเขือเทศ
ปิดถุงด้านบนเนาะปิดถุงด้านบนแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปิดตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะ หน้าดินเขาเรียกว่าหน้าดินแบบนี้นะคะสวัสดีค่ะ พี่ประคองศรีมาแพ็คไม้ให้ดูกันค่ะพี่ เพราะว่าลูกศิษย์ request มาว่าไม่กล้าแพ็คไม้สูงสูง ไม้สูงๆจะแพ็คยังไงมาดูกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ด้านบนเนี่ยป้อมจะ save ทิชชู่รอบคอต้นก่อน รอบคอต้น เพราะว่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะอัดไอตัวหนังสือพิมพ์ลงไปอ่ะเดี๋ยวมันจะช้ำนะคะ เราก็จะพันรอบคอต้นด้วยนะคะ เพื่อให้มันมัน save ตรงคอต้นไม่ให้มันช้ำนะคะ เราก็อ่ะทำทิชชู่ไปอย่างนี้ save ทิชชู่ก่อน ตอนนี้ที่ป้อมนั่งไลฟ์อยู่นะคะ ลูกก็นั่งเรียนอยู่ข้างหลังนะคะ <laughs> ลูกก็นั่งเรียนอยู่นะคะ อ่านี่นะคะ เอาทิชชู่แบบ save save เอา step แรกก่อนนะคะ
อย่างนี้ได้ไหม
นะ save ต้นก่อนใช่ลูก แล้วก็ตรงรอบๆคอต้นอย่างเงี้ย save ไว้อย่างนี้ก่อน หมายถึงทิชชู่รอบแรกใช่ไหมรอบแรกคือมันมันนุ่มกว่าหนังสือพิมพ์ ถ้าหนังสือพิมพ์ใช่ไหมก็อัดทับลงไปเลยอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแข็งมากกว่า เราต้อง save ทิชชู่ก่อนนะพอ save ทิชชู่เสร็จแล้วก็อาจดึงสักหน่อย ดึงเทปรอบแรกก่อนนะคะ แล้วก็ หนังสือพิมพ์ค่ะ หนังสือพิมพ์ เพราะว่าอันนี้มันมีปลายปลายไหล ป้อมต้อง save ปิดอย่างนี้เพราะอะไรเมื่อกี้มันเป็นปลายไหลน้อยๆขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ไหลเขาหัก ก็ต้องเอาทิชชู่ save ไหลไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วขั้นต่อไปก็นี่เลยหนังสือพิมพ์นะคะ หนังสือพิมพ์ พันกันเลยจ้ะ
อย่างนี้ได้ไหมแม่
อ่า ประมาณนั้นแหละลูกเออนั่นแหละ เริ่มจากต้นเล็กๆก่อน ตอนนี้น้องปิ่นก็จะต้องเป็นมือแพ็คต้นไม้แล้วนะคะ เพราะว่าบางเอาตรงถ้าเกิดวันวันหนึ่งยี่สิบต้นน่ะป้อมแพ็คคนเดียวไหว แต่ถ้าวันไหนมันมีออเดอร์มาวันละร้อยต้นอย่างเงี้ย ยังไงมันก็ต้องมีทรัพยากรบุคคลเพิ่มขึ้น จึงจำเป็นต้อง train กันขึ้นมาว่าเออต้องแพ็คนะอะไรอย่างเงี้ย ก็อ่านเรียนรู้กันไปนะคะ แล้วก็ลูกศิษย์ทุกคนที่ขายต้นไม้อยู่ เขาก็จะได้มีความมั่นใจว่าโอเคทำแบบนี้ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ พอเราแพ็คทิชชู่ไปแล้วเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ หนังสือพิมพ์นะคะ ค่อยๆค่อยๆแบบเอ่อ save ลงไป คือตัวที่มันเป็นดินหน้ากระถางแบบเต็มๆอ่ะ มันมันเอ่อก็คือแบบนูนๆได้ นูนๆได้แพ็คขึ้นไปนูนๆได้ แล้วก็ค่อยๆกดเนาะค่อยๆกด แต่อย่าไปกดไอตัวจังหวะที่มันเป็นไหลนะ พี่ปุ้ยบอกปิ่นสู้ๆ <laughs> พี่ปุ้ยบอกปิ่นสู้ๆปิ่น <laughs> วันไหนแม่มีออเดอร์ร้อยต้น เธอจะได้แบบว่าซับงานไปอะไรอย่างเงี้ยนะเออ อ่าโอเค
เราต้องพันรอบอันนี้ไหมอ่ะเอ่อ
ได้ อ่ะ
อันเนี้ย
ไหนคะลูก อ๋อ ก็เราพอเราดันไปตรงโคนอะโคนมันจะแน่นแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปหมุนข้างบนก็ได้อะไรเงี้ย ดูถ้าทรงต้นมันมันแบบ มันเพราะว่าเราต้องต้อง save หนังสือพิมพ์อีกรอบใช่ไหมล่ะเพื่อให้ไม่ให้ไม่ให้ต้นมันฟาดลังอะไรเงี้ย อ่ะ พอปิดหน้าดินเสร็จแล้วนะคะทุกคน เราก็จะดึงเทปนะคะปั๊บนี่ลงไปนะคะ ปิดหน้าดินไปเลย นี่นะ ดึงหน้าดินปิด
อันนี้ต้นใครอ่ะ
นะ พี่พี่สวยพี่สวย พี่สวยเอาทั้งหมด สี่ต้นสี่ต้นของพี่สวยสี่ต้น
ผู้โชคดี
คุณสวยคะ <laughs> ถ้าคุณสวยอยู่ในไลฟ์ <laughs> แบ็กเมจิกกายที่น้องปิ่นแพ็คของของคุณสวยนะคะ <laughs> ตอนนี้จริงๆเขาก็เคยแพ็คแหละแต่ว่าคือแบบเขาเรียกอะไรนะ เอ่อไปพักร้อนไปพักร้อนมาสี่เดือน <laughs> ไปพักร้อนมาสี่เดือนก็เลยต้องมารื้อฟื้นวิชาใหม่นะอ่ะนี่หมุนไปเรื่อยๆเลยค่ะจนกว่าจะปิดหน้าดินได้เนาะ ต้นไม้หลักร้อยแต่ราคาแพ็คหลักล้านนะคะทุกคน ยังไงก็เราอยากให้ต้นไม้ที่พวกคุณรัก ถึงมือพวกคุณอย่าง ปลอดภัย
งั้นหนูจะเปิดบริษัทละ มีตังค์อ่ะแบบส่งต้นไม้โดยเฉพาะอะ
<laughs> อ่าปิดหน้าดินให้เรียบร้อยค่ะใช้เทปเยอะหน่อยนะคะเออ วันนั้นอาจารย์แซวบอกว่าแถมเทปมาทำไมสองม้วน <laughs>
งงเลยใช่ไหม
มันจำเป็นต้อง save นะพ่อ
งงเลยใช่ไหมเห็นอาจารย์เจียว
มันจำเป็นต้อง save อ่าทุกคนนะ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อนี่นะนี่นะคะเราปิดหน้าดินแล้วเนาะเสร็จแล้วเนี่ยเราคว่ำอย่างเงี้ยเราคว่ำอย่างเงี้ยคือต้นไม้อ่ะเขาก็จะไม่ได้ขยับและเพราะเราทำให้มันตึงมือ
โชว์ ข้างหนู
นี่นะคะอ่านี่ของน้องปิ่นนะคะ <laughs> ของน้องปิ่นนะคะโอเคอ่าได้อยู่ได้อยู่ลูกทีนี้
อันนี้ตากแดดอย่างเดียวนี่
จ๋า
ตากแดดอย่างเดียว
อ่าได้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 อ่า reflector ไปตากแดดได้ เพราะว่ามันเป็นอ่าแดดแดดยังไม่สูงเพราะตอนนี้เรามีสแลนห้าสิบหน้าบ้านแม่ได้อยู่ เอ่อที่บ้านก็มีนะคะแม่ยกแม่ย้ายมีค่ะมีค่ะ <laughs> พี่อภิรามบอกรวมๆแล้วล้านฝ่า <laughs> แล้วรวมแล้วล้านฝ่านะครับ เออ ต้นหนึ่งเนี่ยล้านฝ่าบาทนะทุกคนอ่ะทีนี้ ก่อนที่เนี่ยเห็นไหมว่าเขากางออกกางออกเสร็จแล้วเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องแบบว่า ให้เขาอ่าอยู่อยู่ในสภาวะแบบนี้นะคะก็คือแบบต้อง save ตรงนี้เอาขอทิชชู่แม่น้อยหนึ่ง อ่า save รอบต้นหน่อยหนึ่ง
อันนี้ต้อง save ไหม
ฮะ ก็น้อง save ตรงนี้อ่ะ save ได้ก็ดีลูกเพราะว่ามันจะไม่เหวี่ยง มันจะไม่เหวี่ยงนะคะเราจะต้อง save พันต้นแบบนี้
แต่ใบมันเป็นอย่างเงี้ยต้องทำยังไง
ไหน อ๋อ น้องทำอย่างนี้ลูกนี่ทำแค่นี้พอก็คือนี่แค่เนี้ยคือไม่ต้องให้มันต้นให้ไม่ไม่ต้องให้ต้นอ่ะมันมาชิดกันแค่ประคองนึกออกปะเนี่ยต้องประคองนะคะแค่แค่ประคองเฉยๆไม่จำเป็นที่จะต้องให้มันแบบมามาประกบกันแน่นถ้าไม่งั้นต้นมันหัก แค่นั้นเองแค่ประคองไม่ให้เขาเรียกว่าลดแรงเหวี่ยงเอาง่ายๆลดแรงเหวี่ยงต้นไม้ นะ กระดาษก็ได้ทิชชู่ก็ได้นะคะทุกคน เราก็จะคาดไปแบบนี้เดี๋ยวทำให้ดู ต้นละล้านฝ่านะพี่อภิรามเนาะพี่เนาะโอเคอ่ะอย่างนี้นะคะ นี่เราคาดไว้แบบนี้เสร็จแล้วอันนี้ป้อมใช้กระดาษกับทิชชู่นะทิชชู่ด้านในกระดาษด้านนอก เสร็จแล้วนะคะ เราก็ประคองค่ะประคองประคองเขานะคะ ประคองเขา ให้เขาแบบมารวมตัวกันนะคะ นี่ เพื่อที่จะไม่ให้เขากางออกนั่นเอง อ่ะประคองเสร็จแล้วทำไงต่อ นะคะน้องต้นน้องน้องต้นเนี้ยจะเอ็นเอ็นนิดนึงเพราะว่าเขาเอ็นหาแสง อ่ะ โอเค อ่ะเสร็จแล้วนะคะพอประคองเสร็จแล้วทำไงต่อ
อ้อ
หนังสือพิมพ์อันนี้ทำงานยากให้ดูเลยนะไม่เอางานง่ายไม่ทำให้ดูเนี่ยหนังสือพิมพ์ค่ะหนังสือพิมพ์ อ่ะปึ๊บ ครอบก่อนรอบแรก ก็คือ พันอ่ารอบก่อนรอบแรกเลยนะคะ
อืม
รอบแรกคือหนังสือพิมพ์รอบที่สองคือลัง เนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูนะ งานง่ายๆไม่ทำให้ดูต้องทำงานยากให้ดูแล้วจะได้ เอ่อจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันก็ห่อได้นะถ้ามันจะสูงแบบเป็นเมตรอะมันก็ห่อได้แต่ว่าต้องห่อให้มันถูกต้องแค่นั้นเอง อ่า หนังสือพิมพ์นะประคองต้นก่อนนะคะทุกคน ใครมีต้นไม้เยอะๆนะมาดูไลฟ์เนี้ยก็น่าจะได้ความรู้กันไปนะคะจะได้แพ็คเป็นว่าขั้นตอนการแพ็คมันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวไปแพ็คต้นไม้กันได้ เดี๋ยวค่อยไปเรียงใบอีกทีนึงแต่ว่าเนี่ย ทำไมถึงต้องเอาหนังสือพิมพ์ประคองต้นก่อนรู้ไหมคะเพราะว่าถ้าเราขึ้นลังเลยอ่ะ มันแข็งลังอ่ะมันแข็ง แล้วแล้วต้นไม้อ่ะมันไปปะทะกับลังสมมุติว่าแบบรถมันเหวี่ยงตลอดเวลานะคะต้นไม้มันก็จะช้ำได้อันนี้ลดการช้ำของ ต้นไม้ได้นะก็คือประคองหนังสือพิมพ์ไปก่อนแรกนะคะ นี่ นี้ นี่นะคะ อืมอ่ะ นี่เห็นไหมเอ่ยอันนี้คือรอบแรกนะคะรอบแรก อ่ะแป๊บหนึ่ง ป้อมจัดใบก่อนนะ จัดใบก่อนว่าโอเคไหมด้านล่าง ต้องดูนิดหนึ่ง โอเค ใบโค้งๆหน่อยนึงแล้วก็อีกรอบหนึ่งป้อมจะใช้หนังสือพิมพ์ สองชั้นอ่ะลุงมา ใช้หนังสือพิมพ์อีกรอบหนึ่ง เพราะว่าต้นนี้มันสูงปกติก็รอบเดียวใช่ของหนูว่ารอบเดียวพอเพราะต้นมันน้อย
ถ้าอันนี้อัน อันนี้รอบเดียวก็พอใช่ไหม
ต้นน้อยก็คือพันรอบเดียวถ้าต้นต้นยาวๆแบบนี้แม่ต้องเซฟสองรอบไงลูก Black Coral พี่ Black Coral Black Coral ต้นเมื่อวานไงสามร้อยเก้าสิบอะที่ป้อมไลฟ์อะสามร้อยเก้าสิบป้อมให้ราคาแบบดีดีอะ เมื่อก่อนเท่าไหร่นะสามพันเก้าเดี๋ยวนี้ล่ะสามร้อยเก้าสิบ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรอะค่ะเออมันขึ้นทุนมาหมดแล้วแหละก็รักแบ่งๆกันไป ต้นแม่ซื้อมาสามพันเก้าเออ
โอ๊ย
ต้องขายให้ได้สิบต้นไง ตอนนี้ขายขายได้แล้วประมาณสี่สี่ต้นใช่ป่ะเออสี่ต้น ยังไม่คืนทุนหรอกแต่ว่า กำไรอ่ะมันได้มาตั้งแต่ เรามีความสุขตอนซื้อมันมาแล้ว ไม่มีอะไร อ่า ประคองอีกรอบนึงนะจ๊ะทุกคน ชุบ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 มาลูกมามาลูกมา อ่า อันนี้ป้อมทำให้ดูคนเดียวใช่ไหมจริงๆแล้วอ่ะก็ป้อมก็จะมีผู้ช่วยอยู่ก็คือลูกจะคอยดึงคอยช่วยจับให้อยู่ว่าเอาทีละต้นอะไรอย่างเงี้ยให้มันเสร็จไปทีละต้นอ่ะอันนี้ป้อมต้องพันอีกรอบนึงเพราะอะไรเพราะว่ามันเหลือใบหนึ่งมันเหลือใบหนึ่งเราก็ต้องเก็บรายละเอียดให้เขานะคะเพราะว่าถ้าไม่งั้นไอ้ใบข้างบนมันก็จะไปตีกับกล่องตอนที่ เอ่อกล่องมัน เราต้องม้วนกล่องอีกรอบนึงอะเอาง่ายๆเราไม่อยากให้มันปะทะกับกล่องโดยตรงเราต้อง save หนังสือพิมพ์เพราะอย่างน้อยๆหนังสือพิมพ์อะมัน soft กว่าไง เนื้อมันละเอียดกว่าไงคะคุณถ้าเกิดว่าเอากล่องแบบพันไปเลยอ่ะมันแข็ง อ่า เสร็จเรียบร้อยนะคะในการที่จะ save ตรงนี้ อืม
ทำไมไม่เห็นเหมือนของแม่เลย
<laughs> ไม่เหมือนเหมือนของแม่เลย
ทำไมมันหลุดอย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันหลวมบุ๊บบุ๊บอย่างเงี้ย
ฮะ อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวแม่บอกเพราะว่าเอ่อน้องน้องเห็นแม่พันไหม แม่น้องเห็นแม่พันไหมก็คือแม่ทำแค่ครึ่งนี้ใช่ไหมคะ แล้วล็อกกับพลาสติก แต่น้องไม่ได้ล็อกกับพลาสติกน้องน้องน้องไปพันบนมันมันอาจจะหลุดได้
ขอกรรไกรหน่อย
อืมมันอาจจะหลุดได้ <laughs> สวยมากเพียพิรามบอกสวยมาก สวยมากจริงๆเอามาอันนี้นะคะเรา save แรกแรกแรกเริ่มแล้วใช่ไหม ทำไงต่อทีนี้ นี่เลยค่ะงานงานยากงานมโหฬารของเราจะมาแล้วขอขยับพื้นที่นิดนึงนะคะขยับพื้นที่นิดนึง มา อันนี้ก็คือ เราจะต้อง ตัวนี้ ต่อไปคือตัวนี้น้องคนนี้จะเป็นตัว safety นะคะก็คือลังเพราะเราไม่ได้ส่งตะกร้าของป้อมอะป้อมส่งมีแฟดกับ เจ แอนด์ พี นะคะเพราะว่า ถ้าส่งแบบตะกร้าเอาตรงนะ ไม่คุ้มมันแพงมากถ้าเกิดว่าส่งเอ่อส่งไปรษณีย์อะค่ะตะกร้าหนึ่งอ่ะร้อยร้อยหนึ่งตะกร้าหนึ่งร้อยหนึ่งแล้วก็ค่าตะกร้าอีกอะไรอีก คือเราถนัดแบบนี้เราเลือกแบบนี้นะคะเพราะว่าก็รู้สึกว่า save สั่งตะกร้าบางส่งตะกร้าบางทีอ่ะมันก็เฉา แต่ส่งกล่องไม่ค่อยเฉา นะคะเอออ่ะระหว่างที่พูดเนาะระหว่างที่พูดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ไหนลูกอยู่ไหนวะไอ้ที่แม่หั่นหั่นไว้อ๋อน้องนั่งทับอยู่นี่หว่าอ่ะเอาแผ่นนี้มาดีกว่าลูกเพราะว่าแม่ตัดไว้แล้วเออมาอันนี้นะ
อะไร
อันนี้นะคะจะเป็นตัว safety นะคะตัวเนี้ยเราจำเป็นต้องม้วนนะคะม้วนให้เขาเป็นแบบ เอ่อเป็นโค้งๆชุบ อ่ะม้วนให้รังเป็นโค้งๆก่อนนะคะ เพื่อที่จะเอาไปโค้งกับกระถาง นี่ ม้วนๆไปก่อนเลย ม้วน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  แล้วเดี๋ยว อย่างเราอ่ะเรา เรามีกล่องใช่ไหมเรามีกล่องเราได้กล่องจากตลาดมาอยู่แล้วอ่ะมันก็เลยเป็นการ safety ต้นทุนเราไปจุดหนึ่งแต่ถ้าทุกอย่างซื้อจริงๆเหมือนช่วงที่แบบแรกๆเลยอ่ะตอนนั้นที่ตอนนั้นอ่ะไม่ได้บอกพ่อว่าเวลาแพ็คต้นไม้มันต้องใช้ลังเยอะขนาดนี้แล้ววันนั้นอ่ะพ่อมาหาแล้วพ่อก็เอ้า ทำไมต้องซื้อลังเยอะขนาดนี้เลยเหรอลูกอะไรอย่างเงี้ยแกก็เลยตัดสินใจแบบว่าขนมาให้เลยป้อมก็เลยแบบตอนแรกคือไม่บอกเพราะว่าเกรงใจเพราะเขาต้องเสียเวลามานั่งคัดกล่องคัดลังให้ให้ให้ลูกใช่ไหม คือกลัวจะเสียเวลางานพ่อนั่นแหละก็เลยไม่ได้บอกแต่พอพ่อมานั่งเห็นว่าเราแพ็คแบบนี้แล้วเราใช้ลังใช้ลังแบบเนี้ยค่ะในการที่จะ save ต้นไม้อะหลังจากนั้นมาพ่อก็คัดกล่องมาไว้ให้เราป้อมก็เลยแบบ save ต้นทุนไปได้พอสมควรนะอ่ะพอม้วนอย่างนี้แล้วนะคะเขาก็จะมีโครงสร้างในการที่มันจะโค้งๆใช่ไหมคะ อ่ะเสร็จแล้วอ่ะ ชุบ
แบบพิมพ์หมด
แบบนี้ แบบนี้นะคะทุกคนแบบนี้นะ เห็นไหมคะ ทำยังไงเอ่ย นี่เลยค่ะ เห็นไหม โค้งอย่างนี้ไปเลย โค้งแบบนี้ไปเลยแล้วก็จัดการ ล็อก ตัวนี้ กับกระถาง นะคะพอล็อกเสร็จแล้วล็อกเสร็จแล้วทำยังไงออตอนจังหวะล็อกเนี่ยเราจะล็อกได้หลายจุดมากๆไม่ว่าจะเป็นแบบ ตัว เชือกเชือกล็อกกระถางกับลังก่อน ก็ได้นะคะหรือจะพันเทปใสแบบแน่นๆก็ได้ นะคะพอล็อกเสร็จแล้วเนี่ย size size กล่องเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้น้องน้องหยิบกล่องมาน้องหยิบกล่องมาอันนี้ก็คือวิธีพันให้มันแน่นเนี่ย อันนี้ไม่ไม่ได้บอกนะไม่ได้บอกแล้วนะก็คือ save ไปอย่างนี้เลยเสร็จแล้วกล่องเนี่ยป้อมจะใช้ ป้อมใช้กล่อง reuse นะป้อมใช้กล่อง reuse แต่ คือทำให้มันเป็นทรงอย่างเงี้ยค่ะทำให้มันเป็นทรงแบบนี้นะคะเพื่อที่จะให้ต้นไม้อ่ะเขาใส่ลงไปได้ประมาณแบบสองสามต้นเลยนะคะสำหรับกล่องไซส์นี้เพราะว่าอันเนี้ยของพี่สรพลเนาะ คือสองสองต้นนะคะมันก็จะใส่ได้ในกล่องนี้เลยกล่องเนี้ยป้อมก็พับเอาเพราะว่ากล่องไซส์เนี้ยที่ไปรษณีย์เนี่ย เอ่อที่ที่เขาขายกันอะกล่องละประมาณ ยี่สิบบาทขึ้นไปกล่องละยี่สิบบาทขึ้นไปที่มันเป็นกล่องส่งส่งต้นไม้อะไรเงี้ยเราก็พยายามเอ่อเลือกเป็นพวกกล่องใหญ่ๆอ่ะส่วนมากอันนี้อันนี้เป็นกล่องจากร้านแก้วนะคะเขาก็จะเป็นแบบเพื่อนๆพ่อเขาก็ จะขายแก้วขายอะไรพวกนี้ค่ะมันก็จะมีกล่องไซส์ใหญ่แบบนี้คือกล่องกล่องโหลกล่องอะไรอย่างนี้แหละแล้วป้อมก็เอามาตัด คือคือไม่ได้ตัดนะแค่พับกล่อง กล่องนะมันจะเป็นสี่เหลี่ยมอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวป้อมทำให้ดูเลยป้อมทำให้ดูเป็นตัวอย่างเพราะว่าจะได้มีไอเดียไปทำกัน เดี๋ยวป้อมจะทำให้ดูตรงที่มันเป็นตัวอย่างกล่องเล็กๆกล่องเล็กๆแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะเพราะว่าถ้าเกิดจะทำให้มันเป็นกล่องไซส์เอ่อเล็กไซส์ยาวๆอ่ะที่มันวางต้นไม้ได้มันทำได้จริงนะมันทำได้จริง อ่ะเนี่ย
หนังสือพิมพ์
ให้ดูนะคะอันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะทุกคนให้ดูเป็นตัวอย่าง โอเคเนี่ย สมมุติว่า สมมุติว่ามันเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วจะทำให้มันเป็นกล่องยาวได้ยังไงนะคะ ให้มองสองฝั่งเนี้ยนะคะฝั่งซ้ายกับฝั่ง กับฝั่งขวานะคะก็คือพับครึ่งไปตรงเนี้ยค่ะจุดบริเวณตรงกลางกล่องให้เราพับครึ่งไปอ่ะเราดันกล่องไปครึ่งนึงเลย อันเนี้ยดูนะอันนี้มันเป็นรูปร่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราดันกล่องพับครึ่ง เห็นไหมพับไปอย่างนี้ พับไปอย่างนี้แล้วฝั่งนี้ก็เหมือนกันก็พับไปครึ่งนึง พับไปอย่างนี้เห็นไหม แล้วดูนะคะจากที่สี่เหลี่ยมแบบเมื่อกี้นะคะมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ นี่ แค่นี้เองอันนี้ไอเดียง่ายๆเลยนะสำหรับใครที่แบบว่ามีกล่อง reuse แบบนี้แล้วอยากได้กล่องยาวๆส่งต้นไม้ นะคะมันก็จะได้เป็นไซส์แบบนี้แล้วก็สามารถที่จะใส่ต้นไม้ได้นั่นเองปกติเมื่อกี้มันเป็นแบบนี้ใช่ไหม เมื่อกี้เป็นแบบนี้แล้วเราก็พับพับลงมาให้มันกลายเป็นแบบนี้นี่ ชุบ เนี่ยแบบนี้แค่นั้นเองอันนี้ไอเดียง่ายๆนะคะสำหรับใครที่จะแบบว่า adapt adapt คือการแบบปรับอะ ปรับจากสิ่งที่มีให้มันเป็นไซส์นี้ให้มันได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แค่พับเองแค่พับมันก็กลายไซส์แล้วนะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นไอเดียดีๆอีกจุดหนึ่งที่จะแพ็คต้นไม้ได้นะคะสำหรับใครที่มีต้นไม้สูงๆนะคะก็วันนี้ไลฟ์นี้น่าจะเป็นประโยชน์นะคะเอาไปใช้ได้เลยนะ อ่าคุณนายสุดยอดวะสั้นเออโอเคเดี๋ยว เอ่อวันนี้วันนี้ช่วงเย็นนะคะเดี๋ยวป้อมลงคลิปของน้องเมย์ให้เพราะว่าเมื่อวานลงคลิปของอุ้ยแล้วเดี๋ยวน้องเมย์เนี่ย เรื่องของดินกับกระถางนะคะฝากสวนวิทาวีไว้ด้วยน้องสาวป้อมเองนะทุกคนสามารถสั่งเอ่อสั่งกระถางเนี่ยแบบหลายไซส์มากๆแล้วคือมีส่งออนไลน์ทั่วประเทศเลยนะคะทักเพจวิทาเอ่อสวนวิทาวีได้เขามีกระถางส่งนะคะทุกไซส์ทุกไซส์ทุกทุกแบบและราคาย่อมเยาด้วยนะคะวันนี้ป้อมจะลงคลิปให้ช่วงเย็นนะคะช่องทางการติดต่อง่ายๆ search คำว่าสวนวิทาวีได้เลยนะคะแล้วก็ ไปดูไซส์กระถางได้นะคะ น้องมีทุกไซส์เลยนะ โอเค วันนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปแพ็คต้นไม้ให้ลูกค้าก่อนนะคะ เจอกันอีกรอบนึงก็บ่ายๆเย็นๆค่ำๆอ่ะเจอกันตลอดตลอดอยู่แล้วนะคะ พวกเรานะ บ๊ายบายนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ